ทั่วโลกมีผู้คนมากมายกำลังเผชิญกับผลกระทบของความดันโลหิตสูงผมชื่อเซแรนและในวิดีโอนี้ผมจะแนะนำประโยชน์หลักของ Cardilite ซึ่งประสบความสำเร็จในตลาดด้วยผลลัพธ์ที่พิสูจน์แล้วโปรดรับชมจนจบวิดีโอนี้เพราะผมมีคำเตือนสำคัญมาบอกคุณ Cardilite เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ทำจากส่วนผสมจากธรรมชาติจึงไม่มีผลข้างเคียงช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและลดความดันโลหิตสูงซึ่งช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะหัวใจวายหรือโรคหลอดเลือดสมองการรักษาระดับความดันโลหิตให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญต่อสุขภาพของคุณ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด Cardilite ยังช่วยชดเชยการขาดวิตามินและป้องกันการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดเมื่อคุณเริ่มการรักษาคุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอาการปวดหัวอ่อนเพลียเรื้อรังและอาการเฉื่อยชาจะเป็นเรื่องในอดีตความดันโลหิตสูงจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปด้วยการทำงานที่เหมาะสมของระบบหัวใจและหลอดเลือดของคุณ สิ่งสำคัญที่ต้องทราบคือ Cardilite มีจำหน่ายเฉพาะบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของผู้ผลิตเท่านั้น ผมได้ใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายเพื่อให้คุณมั่นใจได้ว่าจะซื้อสินค้าคุณภาพได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจซึ่งจะให้ผลลัพธ์ตามที่คาดหวังในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการคุณจะพบกับคำรับรองจากผู้ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยอาหารเสริมตัวนี้และกำลังเห็นผลที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หากคุณมีอาการปวดหัวอ่อนเพลียหงุดหงิดง่วงซึมมองเห็นภาพซ้อนหัวใจเต้นเร็วหรือความดันโลหิตพุ่งสูงคุณควรซื้อ Cardilite โดยเร็วที่สุดก่อนที่สินค้าจะหมดนอกจากจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดแล้ว Cardilite ยังช่วยฟื้นฟูร่างกายของคุณด้วยการกระตุ้นการผลิตอินซูลินช่วยให้คุณลดการพึ่งพายาอื่นๆอีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรง การลงทุนเพื่อสุขภาพด้วยการซื้อ Cardilite จะช่วยให้คุณรักษาระดับความดันโลหิต ให้คงที่ทำให้ง่ายต่อการปรับและปรับเปลี่ยนอาหารของคุณ อย่าลืมเข้าไปที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการเพื่อซื้อสินค้าอย่างปลอดภัยเพียงแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ที่ถูกต้องเพื่อให้ทีมบริการลูกค้าติดต่อกลับ และดำเนินการสั่งซื้อได้อย่างง่ายดายปลอดภัยไร้ความเสี่ยง สรุปสั้นๆว่าหากคุณกำลังมองหาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและต้องการใช้เวลากับครอบครัวอย่างสบายใจ Cardilite คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่คุณต้องการขอบคุณที่รับชมจนจบวิดีโอนี้และหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์